Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อยู่ด้านหน้า
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เปิดเปิด
ไหนล่ะ
อะไรอะ
เขามอบอะไรให้เอ่ย ไหนดูซิ
นะ
อ่านสิล่ะ อ่านสิ
ทำตั้งนานแล้วอะ
อ๋อ ขอให้พี่มีแต่ความสุข ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง น้องรักพี่นะ
อื้อหือดูข้างหน้าดิล่ะ ดูข้างหน้าดิล่ะ โอ้โห
จากนางงามสัตว์
โอ้โหจุบยังจุบยังอื้อหือรักกันรักกันอื้อหืออื้อหือ
แต่พี่ไม่เคยทำอะไรให้เลยอย่างเงี้ยวันเกิดหนูอะ
อืม
มันได้